สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกชาวโลกแห่งรักทุกท่าน เรื่องราวของความรัก บางครั้งก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันอาจจะงอกงามขึ้นท่ามกลางดินทรายและหยาดเหงื่อ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวของความผูกพันที่ซับซ้อน ท่ามกลางเปลวแดดที่ร้อนระอุ ความใกล้ชิดอาจทำให้หัวใจไหวหวั่นเกินกว่าคำว่าหน้าที่ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวที่เข้มข้น ลึกซึ้ง และต้องการเข้าถึงอรรถรสแบบ สิบแปด บวกที่ไร้ขีดจำกัด ขอแนะนำให้ไปติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ เคปพิก ดอท คอม นะคะ ที่นั่นมีเรื่องราวเด็ดๆรออยู่เพียบ แต่ตอนนี้ลองหลับตาแล้วปล่อยใจไปกับเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะ ณ ท้ายไร่สุดลูกหูลูกตา ดงมันสำปะหลังที่ปลูกเรียงรายหนาทึบ จนแทบมองไม่เห็นพื้นดิน มันสูงท่วมหัว แผ่กิ่งก้านใบปกคลุมจนเหมือนกำแพงสีเขียวธรรมชาติ ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก แสงแดดตอนบ่ายสองโมง ร้อนแรงราวกับจะแผดเผาทุกอย่างให้เป็นจุน แม่นา หญิงวัยกลางคนที่ยังคงเค้าความสวยหวานตามวัย ยกหลังมือขึ้นปาดเหงื่อที่ไหลย้อยลงมาตามกรอบหน้า เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตตัวเก่าชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ จนแนบไปกับแผ่นหลัง เผยให้เห็นสรีระที่ยังคงดูดี แม้จะผ่านการทำงานหนักมาทั้งชีวิต พักก่อนเถอะแม่ แดดแรงขนาดนี้เดี๋ยวจะลมเอา เสียงทุ้มต่ำของคิว ลูกชายคนเดียวดังขึ้น เขาปักเสียมลงบนดินอย่างแรง ก่อนจะเดินเข้ามาประคองร่างที่โอนเอ็นของแม่ คิวในวัยหนุ่มฉกรรจ์ ร่างกายกำยำเต็มไปด้วยมัดกล้ามจากการทำงานแบกหาม ผิวสีแทนเข้มขึ้นเงายามต้องแสงแดด เหงื่อเม็ดโป้งเกาะพราวตามหน้าอกและลำคอแกร่ง คิวพาแม่นาเข้ามาหลบแดดใต้ร่มไม้กลางดงมัน พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนโพรงลับที่ถูกโอบล้อมด้วยต้นมันสำปะหลัง มันเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจหอบถี่ของทั้งคู่ที่ประสานกัน แม่นาทิ้งตัวลงนั่งพิงโคนไม้ด้วยความอ่อนล้า ใบหน้าแดงก่ำเพราะพิษแดด เธอมองดูลูกชายที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างเป็นห่วง คิวถอดเสื้อเชิ้ตคลุมหัวออก เพื่อใช้พัดวีให้แม่ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านผิวที่ร้อนเผา แต่มันกลับไม่สามารถดับความร้อนรุ่มในใจของเด็กหนุ่มได้ คิวนั่งมองแม่ มองหยาดเหงื่อที่ไหลรินผ่านลำคอขาวผ่องลงสู่เนินอก ที่กระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ ความรู้สึกบางอย่างที่เขาพยายามกดเก็บไว้เริ่มก่อตัวขึ้น มันไม่ใช่แค่ความห่วงใยแบบลูก แต่มันคือความสงสาร ความเห็นใจ และความรู้สึกหวงแหนผู้หญิงตรงหน้า ผู้หญิงที่สู้ชีวิตเพื่อเขามาตลอด จนเขาไม่อยากให้ใคร หรืออะไรมาทำให้เธอต้องลำบากอีก ดื่มน้ำหน่อยนะแม่ คิวยื่นกระติกน้ำให้ มือหนาของเขาสัมผัสโดนมือบางของแม่นาโดยไม่ตั้งใจ ความร้อนจากผิวกายถ่ายทอดถึงกันราวกับกระแสไฟ แม่นาดื่มน้ำแล้วส่งคืน สายตาของเธอปะทะกับสายตาของลูกชาย ในแววตานั้น เธอเห็นความเข้มแข็งที่เติบโตขึ้นจนกลายเป็นผู้นำครอบครัว คิวขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด เพื่อใช้ผ้าขาวม้าที่พาดบ่าเช็ดเหงื่อตามใบหน้าให้แม่ เหนื่อยไหมครับ ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมทำเองได้ แม่น่าจะนอนพักที่บ้าน คิวพูดย้ำเสียงนุ่ม นิ้วมือสากระคายจากการทำงาน ไหลเช็ดแก้มเนียนอย่างเบามือ ความใกล้ชิดในพื้นที่ปิดทึบทำให้เส้นกั้นบางอย่างของความรู้สึกเริ่มสั่นคลอน กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นดิน กลิ่นกายชายหนุ่มและหญิงสาวที่อบอวลอยู่ในอากาศร้อนชื้น กระตุ้นสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ให้ตื่นตัว แม่นาเผลอมองไหล่กว้างของลูกชาย ความรู้สึกวูบวาบแล่นผ่านกลางใจ เธอรู้ดีว่านี่คือลูก แต่ความโดดเดี่ยวและความใกล้ชิดในยามที่ร่างกายอ่อนแอทำให้เธอเผลอไผลไปกับความอบอุ่นที่คิวมอบให้กัน คิว แม่ไม่เป็นไรลูก เสียงของแม่นาสั่นพร่าเล็กน้อย คิวไม่ได้ถอยห่าง กลับโน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้นเพื่อดูอาการแม่ให้ชัดเจน ลมหายใจอุ่นร้อนรินรดที่ข้างแก้มแม่ ขาแม่เกร็งไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมบีบให้นะ ไม่รอคำตอบ คิววางมือลงบนน่องเลียวที่ตึงเครียดจากการยืนขุดมันมาทั้งวัน เขาออกแรงบีบนวดอย่างรู้จังหวะ น้ำหนักมือที่กดลงไปทั้งหนักแน่นและนุ่มนวล แม่นาเผลอครานในลำคอเบาๆด้วยความผ่อนคลายผสมความเจ็บปวดที่น่าพึงพอใจ ท่อนแอนแกร่งเขียบขึ้นลงตามจังหวะการนวด สายตาของคิวจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าแม่ เห็นความผ่อนคลายเข้ามาแทนที่ความเหนื่อยล้า ณ วินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนมีเพียงพวกเขาสองคน ต้นมันสำปะหลังที่สูงท่วมหัวทำหน้าที่เป็นกำแพงธรรมชาติ บดบังสายตาจากภายนอก เก็บงำเรื่องราวความใกล้ชิดนี้ไว้เป็นความลับ มือของคิวบีบนวดขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงหัวเข่า เขาหยุดมือแล้วเงยหน้าสบตาแม่ แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่มีเสียง แม่ครับ ต่อไปนี้ผมจะดูแลแม่เอง ผมจะไม่ให้แม่ต้องลำบากตากแดดตากลมแบบนี้อีก ร่างกายของแม่ให้ผมดูแลนะ คำพูดนั้นตีความได้หลายหมายความ แต่สำหรับแม่นาในวินาทีนั้น เธอรับรู้ได้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่คิวมอบให้กับลูกชาย มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์และรุนแรงจนทำให้หัวใจสั่นไหว เธอเอื้อมมือไปลูบศีรษะลูกชาย ดึงเขาเข้ามากอดแนบอก ท่ามกลางดงมันสำปะหลังที่ร้อนระอุ สองแม่ลูกกอดกันกลมเกลียว ปล่อยให้ความรักความเข้าใจเยียวยาความเหนื่อยล้า มันไม่ใช่เรื่องชู้สาวที่เกินกว่าขอบเขตศีลธรรม แต่เป็นช่วงเวลาเปราะบางที่ทั้งสองหัวใจได้สัมผัสกันอย่างแท้จริง ผ่านการสัมผัส ดูแล และคำสัญญาของลูกชายคนหนึ่ง ที่พร้อมจะเป็นเสาหลักให้แม่ตลอดไป ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของไร่มันสำปะหลังสั่งรัก บทสรุปของความรักในรูปแบบนี้ไม่ได้จบลงที่เรื่องบนเตียงเสมอไป แต่มันคือการแปลเปลี่ยนความรู้สึกวาบหวิว ให้กลายเป็นพลังในการดูแลซึ่งกันและกัน มุมปรึกษาปัญหาหัวใจ หากใครกำลังสับสนกับความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว หรือรู้สึกหวั่นไหวในเวลาที่จิตใจอ่อนแอ ก็ให้ตั้งสติและแยกแยะให้ออกระหว่างอารมณ์ชั่ววูบ กับความรักความห่วงใย การสัมผัสหรือการดูแลกันเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความรักที่ยั่งยืนที่สุด คือความรักที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบค่ะ เรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ซาบซึ้ง อบอุ่น หรือหวาบหวิวคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างนี้นะคะ และถ้าชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโลกแห่งรักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ